สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ฝากคนรู้จักให้มาลา แหม่ม วิชุดา ฝากบอกใครที่รู้จัก อุ้ม พรรษวุฒิ เมทะนี ให้หาเวลามาลาเขา บรรยากาศสุดเศร้า คนบันเทิงมากมาย เดินทางมาร่วมลา อุ้ม พรรษวุฒิ เมทะนี ครั้งสุดท้าย ด้านแหม่ม วิชุดา ฝากบอกว่า อุ้มเป็นคนขี้น้อยใจ ถ้าใครที่รู้จักอยากให้หาเวลามาลาเขา วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน ที่ศาลา สิบเอ็ด วัดลาดพร้าว สถานที่ประกอบพิธีบำเพ็ญกุศล สวดอภิธรรม อุ้ม พรรษวุฒิ เมทะนี ลูกชายคนเล็กของอดีตพระเอกชื่อดัง สมบัติเมทะนี ที่จากไปอย่างสงบด้วยโรคมะเร็ง ด้วยวัย สี่สิบเก้า ปี โดยผู้สื่อข่าวรายงานว่า เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา เริ่มพิธีรดน้ำศพ อุ้ม พรรษวุฒิ เมทะนี ด้านแม่ตุ๊ คุณแม่ของผู้วายชน ได้รดน้ำศพลูกชาย พร้อมกับร่ำไห้ด้วยความเสียใจ และเมื่อถึงเวลานำร่างเข้าหีบศพ ครอบครัวได้มาดูหน้า อุ้ม พรรษวุฒิ เป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่เจ้าหน้าที่จะทำการปิดฝาโลง ต่อมาเวลา สิบแปดนาฬิกา เจ้าภาพนิมนต์พระสงฆ์สี่รูป สวดพระอภิธรรม บำเพ็ญกุศล อุ้ม พรรษวุฒิ เมทะนี บรรยากาศภายในศาลา สิบเอ็ด วัดลาดพร้าว มีเพื่อนๆของอุ้ม พรรษวุฒิ เดินทางมาร่วมงาน รวมถึงคนในวงการบันเทิง ที่มาร่วมพิธีรดน้ำศพ และฟังสวดอภิธรรม และบำเพ็ญกุศลดังนี้ วินัย พันธุรักษ์ ทัศวรรณ เสนีวงศ์ ณ อยุธยา อุเทนพรหมมินทร์ วิชุดาพิมพ์ด้ำ สแกวันยงใจยุทธ แตน ราตรีวิทยวัฒน์ ปราโมทแสงสอน แหม่ม วิชุดาพิมพ์ด้ำ ลิฟ สุพจน์จันเจริญ ออย ธนา สุทธิกมล และอีกครับข้าง ทั้งนี้ แหม่ม วิชุดา ฝากบอกว่า ถ้าใครได้ดูข่าวพี่อุ้ม คิดว่าพี่อุ้มจะดีใจมาก เขาเป็นคนขี้น้อยใจด้วย ถ้าใครที่รู้จัก อยากให้หาเวลามาลาเขา เพราะว่าเขาเป็นคนที่รักเพื่อนมาก เพราะว่างานแค่สามวันเองค่ะ สำหรับพิธีสวดอภิธรรม บำเพ็ญกุศล จะเริ่มอีกครั้งในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ของวันอังคารที่ สิบเก้า พฤศจิกายน จนถึงวันพุธที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด และวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด จะมีพิธีดังนี้ สิบนาฬิกา สวดพระพุทธมนต์ สิบเอ็ดนาฬิกา ถวายภัตตาหารเพล สิบสามนาฬิกา แสดงธรรมเทศนา สิบสี่นาฬิกา พิธีสวดอภิธรรม สิบห้านาฬิกา ฌาปนกิจ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ